บอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเขาจะเพลงจะจบได้ก็ต้องจบด้วยเพลงโลโก้ของละครเรื่องนี้แหลใช่ครับนี่ครับอ่ะดูอีกทีฮะดูอีกทีเริามครับไปไหนครับเอาสงองไปตดเองด้วย ฮัลโหลตัดวีดีโอกันไม่โดนบังเขโอ้ังลมนั้นของพี่ขอเป่นเทขอพี่ให้น้องช่างไม่ยืนมีบองมอะองแ้วบอมค่ะเขาเปลี่ยนเทปไปอ๋อเดอกไม้มาแล้วดอกไม้องไรอแป๊บ โอเคมาแล้วผู้หญิงเ็ตัวเองกคนเออแล็เยนหลยนลออนเด็ค่ะพร้อมไม่เป็นไรัก้านนีไม่ด้ยัไงมเรียไม่เดียลยไปแล้วไปแล้วอันนี้ขึ้นมาเองเหรอคะอ้าว จีนกวติดแสงสีใช่ไหมชอบขูดสีทัางๆทำเป็นหูเข้าห้องสอบเมื่อกี้ได้ด้วยสฟาโอเคติดฟ้า้าจีสองสองเราปกครงเป็ะสิ่งที่ควนะครับ คนจะไม่มีปัญญาไม่อยากจะฝันไกลขาดทุนเท่านั้นไม่เอาแพงเลยมีเนมาเป็นน้อไม่เห็นเป็่ไรเราตอเตียมใจจะปล่อยของมีหลายที่ต้องอยากก็ฝันไปแต่ก็ทำไม่วยฝันไม่จบอย่าใช้มาเอาไใหม่ โอเคเป็นเป็นอย่างนี้แล้วกันตอนตอนขึ้นเพนเดี๋ยวอัดข้างน้องส่คนเดี๋ยวตัดเข้าไปร่วมมกับพี่สัมอืม่าเดี๋ยวไม่ค่อยน่ายังไม่มา่าะกบสนรด้ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

No, no, no.